ตัวบุคคลที่โพสต์
คือไม่ทราบว่าใครจะโพสต์ก็ไม่มีปัญหานะครับจะไปวัยรุ่นคุกคึกคะนองหรือว่าจะเป็นแนวร่วมก็เป็นเรื่องธรรมดาผมไม่ได้ว่าเขาอยากจะโพสต์อะไรก็โพสต์ไปนะครับไม่มีปัญหาแต่เอารูปผมมาในรูปตั้งปีห้าแปดนะรูปปัจจุบันผมหล่อกว่าเยอะนะฮะเอารูปใหม่ได้ไม่ต้องใส่หมวกนี่ถอดหมวกเห็นชัดๆนะฮะแต่เห็นชัดๆเดี๋ยวไปผิดตัวนะฮะ
ทีนี้ในเรื่องของการดำเนินการเพื่อเพื่อหาตัวคนคนนี้ค่ะ
นะ
เรามีการดำเนินการบ้างไหมคะ
ก็ให้ทางกรมนส่วนหน้าก็เป็นผู้ดำเนินการก็ต้องทำตามกฎหมายเมื่อเขาผิดนะที่จริงผมก็ต้องเป็นผู้เสียหายแต่ผมก็คิดว่าผมไม่ได้เสียหายอะไรดีเลยอีกครับปล่อยเอารูปหน้าผมไปเยอะๆชอบนะครับไม่มีปัญหาเดียวครับเรื่องนี้ก็ไปได้เรื่อยๆครับ
แสดงว่าเรตติ้งท่านไม่ดี
ก็ยังแพ้ดาราเยอะครับ
คือจะเห็นได้ว่าช่วงหลังเนี้ยกลุ่มคนร้ายหลายกลุ่มพยายามบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร
เขาใช้เป็นจุดสุดท้ายที่เขาใช้นะครับเป็นระบบของการก่อการร้ายอยู่แล้วว่า สู้ทาง ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเศรษฐกิจนะฮะมวลชนเนี่ยไม่ได้ก็เลยออกข่าวนะฮะออกข่าวไปโจมตีนู่นโจมตีนี่ทุกๆอย่างก็แบบที่เราเคยเห็นว่าจะบิดเบือนเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกประชาชนและชาวบ้านก็ใช้วิจารณญาณดูนะครับว่า อะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิดก็ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะฮะเมื่อกี้ก็พูดไปสองสามครั้งแล้วค่าหัวผมตั้งหนึ่งล้านนกหัวจุกกับนกเขาสองล้าน ไปขโมยมาไม่ดีกว่านะครับว่ามายุ่งอะไรกับผมนะครับมันง่ายกว่าอีกนะ
ท่านเป็นไปได้ไหมคะจากนี้ไปเราจะมีการเข้าไปดูเรื่องของการเรื่องของโซเชียลให้มากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของความมั่นคงที่ยังคงมีการนำไปโพสต์ลงสร้างความเสียหายแก่องค์กรภาครัฐต่างๆเนี่ยจะใช้เป็นไปได้ไหมที่เราจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ที่จะไม่มีการ บิดเบือนข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนหลงเชื่อค่ะ
อันนี้ต้องกระทรวงไอทีนะครับแล้วก็นายกนะท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะครับของผมก็ได้แบบเป็นผู้ปฏิบัติ ผู้บัญชาสั่งมาก็ ปฏิบัติตาม
แล้วจำเป็นต้องเสนอไหมอะคะ
คงไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับเรื่องอันนี้เพราะว่าเขา ให้เหมือนกับให้หมายจับผมคนเดียวกองทัพมีเยอะของเขาโดนหมายจับไปตั้งหลายคนนะมากกว่าผมอีกนะครับ
เป็น
<laughs>